สวัสดีค่ะ มากินหมูกระทะกันนะคะ ทุกคนค่ะ พาฝรั่งมากินหมูกระทะที่สายใต้นะคะ บรรยากาศค่ะ วันนี้ฝนตก คือเราจะกลับเมืองนอกแล้วนะคะ เราก็เลยมาฉลองกินหมูกระทะ อ๋อ เพลงชอบของนาง
อุ้ยน้ำท่วม
ใช้เนยทา
น้ำท่วมค่ะช่วยด้วยมาตักน้ำซุปออกไปเร็ว มาตักน้ำซุปออกไปด่วน
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพึ่ง โอ้โห กินไม่ทันอ่ะ
มาตักน้ำซุปออกไปด่วน ขออะไร ไหนอะไร
เปิดไฟเบาๆสิ อร่อยเลยนะบิลลี่ แซ่บๆ เริ่มจะอิ่มก็จะเกี่ยงกันกินนะคะทุกคน <laughs> ก็จะคีบให้กันนะคะ พอจะอิ่ม
Keep my dignity to keep me clean.